ดีค่ะ สวัสดีค่ะนายลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ น้องจูเน่ค่ะ สองเดือน สองเดือนสิบสี่วัน แปดสิบสี่วันทำการแล้วค่ะ วันนี้หนูจะมาจะมาโชว์การเดินค่ะ หนูจะมาเดินโชว์เดินแบบโชว์ค่ะ หนูจะเดินแบบโชว์ค่ะวันนี้ค่ะอ่ะคุณลูกคะน้องจูเน่คะ อ่ะเดินแบบโชว์หน่อยลูกเดินแบบโชว์หน่อยค่ะ เดินแบบโชว์หน่อยค่ะ อ่ะอ่ะก้าวขาซ้ายลูกก้าวขาซ้าย ก้าวขาขวาลูกก้าวขาขวาก้าวขาขวาเออ ก้าวขาซ้ายค่ะลูกก้าวขาซ้ายค่ะก้าวขาซ้ายค่ะเออก้าวขาขวาค่ะลูกก้าวขาขวาค่ะ ขวาค่ะลูกก้าวขาขวาค่ะก้าวขาขวา ก้าวขาขวาค่ะลูกก้าวขาขวาก้าวขาขวาลูกโอ้ ก้าวขาซ้ายขาซ้ายขาซ้ายเออขาขวาค่ะลูก ขาขวาค่ะ ขาขวาค่ะ เอ๊ ก้าวขาซ้ายลูกก้าวขาซ้ายก้าวขาซ้ายก้าวขาซ้ายหน่อยก้าวขาซ้ายหน่อยลูกขาซ้ายขาซ้ายขาซ้ายโอ้ขาขวาขาขาขวา เออตึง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 อ่ะหนูเต้นโชว์ เพลงประจำตัวนู้นนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมหนูหนูหัดเดินหนูจะหัดเดินค่ะหนูจะเป็นสาวแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่เห็นหนูไหมคะคุณแม่คะ
<chuckles>
หนูยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูกจูเน่ค่ะ
เห็นค่ะ หนูจะหลับแล้วค่ะ
จูเน่ยิ้มหน่อยลูกจูเน่
หนูจะหลับแล้วค่ะ
จูเน่ค่ะ
หนูจะหลับแล้ว
จูเน่ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูกหัดนั่งหัดนั่งหัดนั่งไว้หัดนั่งไว้ โอ้กำไม่ถูกเนี่ยกำกำปั้นไม่ถูกนะลูกกำกำปั้นไม่ถูกนะคะเป็นนักมวยไม่ได้นะลูก กำกำปั้นไม่ถูกเป็นนักมวยไม่ได้นะคะ กำไม่ถูกนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะสุดยอดเลยค่ะ อืม เออวันนี้วันนี้จบวิดีโอเพียงแค่นี้ค่ะ